เชียร์ช่องเชียร์ช่องเชียร์ช่องน้องคุณหล่อนะคุณหล่อคุณหล่อคุณหล่อนะครับสุดยอด สุดยอดยูทูบเบอร์ในตำนานนะครับเนี่ยต่อไปก็จะเป็นยูทูบเบอร์ระดับโลกแล้วนะครับสุดยอดเลยนะครับแค่พี่ไปดูแล้วนะครับคอยติดตามหน่อยโอ้โคตรภูมิใจนะตอนแรกหลอนนะ ไอ้ได้ละ160,000นะคลิปแรกคลิป CJ อ่ะนะทุกพญานาคนะครับไอ้คลิปสองนี่เท่าไหร่หลักพันจำไม่ได้นะครับลงใกล้ๆกันเลยกูก็ตกใจเอารูปกูเอารูปหมอปลาไปขึ้นนะมันเป็นเทคนิคนะที่ชื่นชมน้องนะครับก็เทคนิคกูเข้าไปดูไม่มีกูหรอกไม่มีหมอปลาด้วยนะครับเป็นปู่มุนีหลักพันกูนึกว่ากระแสตีกลับนะครับโอ้โหก็เลยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับก็ขอบคุณน้องหล่อนะเชียร์ช่องเชียร์ช่องเชียร์ช่องน้องคุณหล่อนะคุณหล่อคุณหล่อคุณหล่อนะครับสุดยอด สุดยอดยูทูบเบอร์ในตำนานนะครับเนี่ยต่อไปก็จะเป็นยูทูบเบอร์ระดับโลกแล้วนะครับสุดยอดเลยนะครับเอาคลิปเฮียไปลงนะย้ำเอาไปลงได้หมดกูรับผิดชอบเองนะครับตัดไปแล้วกันอันไหนลงไม่ได้ก็ไม่ต้องลงนะครับ อันไหนลงได้ก็ลงนะลงได้ก็ลงนะครับเพราะเดี๋ยวจะติดเหลืองติดแดงนะครับติดเหลืองติดแดงเพราะน้องเขาได้ตังค์อยู่นะกูไม่ได้ตังค์กูก็ใส่เต็มที่นะครับช่องคุณหล่อนะช่องคุณหล่อกดติดตามมาด้วยนะครับก็40,000 กว่านั่นแหละครับกดติดตามเขาอะนะแต่เขาจ่ายตังค์ตามคนดูใช่ไหมโอ้โหคลิปน้องคนดูเป็นแสนนะคิดกันให้ดีนะบางช่องอ่ะไอ้ช่องกระโหลกกะลาบางกระป๋องอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นช่องดาลุงไม่ว่าจะเป็นช่องอะไรอ่ะโอ้โหคนติดตามเป็นแสน200,000 300,000คนดูหลักพัน นะกูรู้เลยว่าเดี๋ยวให้น้องหล่อเขาทำคลิปนะครับคลิปยกเลิกการติดตามคือมันกดติดตามแล้วมันก็ไม่ยกเลิกเข้าใจไหม เราไปดูติดตามไม่ได้ไปดู subscribe คุณไปดูยอดคนดูแต่ละคลิปดูโอ้โหน้อยนะครับแล้วก็ไปดูอีกนะไอ้นุ่นน้อยนุ่นน้อยเลขานุ่นน้อยธิดานาทีก็มีรายกลุ่มอยู่นะครับก็ไปดูว่าส่งมาให้เฮียดูนะโอ้เฮียขอช่องเขาหรอกเขาจะมีวิดีโอยอดนิยมอ่ะนะย้อนไป 8-9 เดือนอ่ะดูช่องน้องเฮียนานมากเลยนะเชียร์ช่องเชียร์ช่องนะครับเชียร์ช่องก่อนเป็นมารยาทนะครับ มัน200,000ต้อง200,000แล้วมันจะขึ้นเป็นวิดีโอยอดนิยมมานะเวลาเข้าไปหน้าหลักน้องหล่อนะสวัสดีครับคุณยาทิถานะครับเดี๋ยวเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มดีกว่านะจะได้มาอยู่ใน YouTube เข้าไปดูใน YouTube นะครับเฮียเดนิลนาคานะครับก็ช่องน้องหล่อเนี่ยนะมันจะมีวิดีโอยอดนิยม200,000เนี่ยจะได้ขึ้นแหละจะได้ขึ้นกู160,000แหละนะครับเดี๋ยวจะแซงแหละนะ 8-9 เดือนที่แล้วนะครับก็คือไอ้วิดีโอยอดนิยมเนี่ยนะไอ้เกี่ยวกับลุงพลเนี่ยยังไม่ได้มีใครขึ้นเลยกูขอเป็นคนแรกนะครับยังไงก็นะทำยูทูบอะไรโดนจำคุก900 ปีไม่เป็นไรกูขอขึ้นหน้า วิดีโอยอดนิยมของช่องน้องหล่อแล้วกันนะครับช่องน้องหล่อแล้วกูภูมิใจแล้วนะครับแล้วไปดูทุกคลิปเลยนะไปไล่ดูแล้วนะครับคร่าวๆนะดูคร่าวๆแคปจอด้วยนะแคปจอส่งให้เลยนะครับ ไอ้160,000กูเยอะสุดโอ้โหโคตรภูมิใจแม่งมีแรงมีแรงนะมีแรงเลยนะ 8.08 วินาทีจะไปดูนะนะการจะทุบพญานาคเจอกูก่อนเลยนะโคตรมันนะครับเยอะสุดนะเยอะสุดแล้วเพิ่งทำนะครับ